สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน EP ที่ 43 นะคะ EP นี้จะมาชวนคุยในเรื่องของ The Essential Common Ground for Highly Effective Teamwork นะคะ หรือว่าข้อตกลงที่จำเป็นเพื่อการทำงานเป็นทีมแบบมีประสิทธิภาพนะคะ ต้องบอกก่อนว่า EP นี้เนี่ยเหมาะกับคนที่กำลังทำงานเป็นโปรเจกต์นะคะ โปรเจกต์ใหม่ๆ อยู่ใน Innovation Team นะคะ หรือว่าจะต้องมี business model หรือ business idea อะไรใหม่ๆ ที่เราต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันติดขัดแล้วก็มีปัญหา พอเอ็มอ่านเรื่องนี้เนี่ยนะคะจาก Strategizer นะคะ ซึ่งใครที่รู้จัก Strategizer ก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนคิดค้นนะคะตัว Business Model Canvas นั่นเองนะคะ แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยนะคะเขียนโดยคุณ Stefano Mastrogiacomo นะคะ ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะคะ เป็นชื่อที่อ่านยากทีเดียวนะคะ ซึ่งเป็น founder ของ teamalignment.co นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็เป็นคนที่จัดทำนะคะตัว map นะคะ Team Alignment Map แล้วก็ Team Contract นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีประสบการณ์ในการจัดเวิร์กช็อปนะคะให้กับบริษัทในหลากหลายไซส์เลยทีเดียวนะคะ เวลาที่เขาจัดเวิร์กช็อปเนี่ยเขาก็มักจะถามว่ามีปัญหาอุปสรรคหรือความเสี่ยงอะไรในองค์กรบ้างที่ทำให้การ test business model เนี่ยหรือว่า test business idea เนี่ยแล้วไม่ประสบความสำเร็จบ้างนะคะ เขาก็บอกว่าเนี่ย pain point ที่เขาพบบ่อยที่สุดและใหญ่ที่สุดอะค่ะจาก team member เนี่ยเขามักจะบอกว่าไม่มีเวลานะคะเพราะว่าอย่าง Corporate Innovation Team ในแต่ละองค์กรเนี่ยนะคะ นอกจากที่เขาจะต้องรับผิดชอบนะคะโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่ต้องสร้างทั้ง business model ทดสอบว่าไอเดียนั้นมัน work หรือเปล่า สามารถที่จะ launch เป็น product ได้หรือเปล่านะคะ on top ไปกว่านั้นก็คือเขายังต้องทำงานเดิมที่ได้รับมอบหมายด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้โอ้โห ทั้งโปรเจกต์ใหม่ ทั้งงานเดิมที่ยังต้องดูแลนะคะ มันก็เลยทำให้เขาเกิดความเครียด ความกังวลว่าอยากจะไปข้างหน้า แต่ก็ต้องดูแลงานที่มีอยู่ให้ดี มันเหมือนภาวะ เอ็มเข้าใจภาวะนี้เลยนะคะ ภาวะที่แบบกลับตัวก็ไม่ได้ เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงนะคะ เราอยากจะประสบความสำเร็จ เราอยากจะโฟกัสกับโปรเจกต์ใหม่ แต่ว่าเรายังต้องทำงานที่ต้องรับผิดชอบเดิมให้ดีอยู่ด้วย ซึ่งมันจะทำให้เราเกิดความเครียดมาก เพราะว่าเราต้องทำให้ดีทั้ง2โปรเจกต์นะคะ ซึ่ง solution ที่จะเอาชนะเรื่อง constraint เรื่องเวลาอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ มันก็เลยทำให้ทีมเนี่ยต้องมีการวางแผนที่ดีขึ้น จัดการทีมให้ดีขึ้น แล้วก็มี workflow นะคะ ที่เป็นแบบพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงให้ทันกับสถานการณ์ หรือว่าที่เราเรียกว่า Agile นะคะ Workflow นั่นเอง ทีนี้เนี่ยการสร้างทีมเนี่ยมาเริ่มจากก้าวแรกที่สำคัญที่สุดก็คือการเริ่มทำ workflow ระหว่างทีมนี่แหละนะคะ เขาบอกว่าคุณสเตฟานโนเนี่ยมีประสบการณ์ 20 ปีในการช่วยทีมที่แบบหลากหลายไซส์ให้ทำงานร่วมกันได้ดีขึ้น ซึ่งหลาย ๆ ทีมเนี่ยก็คือโชคไม่ดีที่เจอประสบการณ์แย่ๆเนาะจากการทำงานที่มันไม่สอดคล้องกัน ซึ่งทีมเหล่านี้มันก็จะส่งผลออกมาว่าเฮ้ยมีประสบการณ์แย่ๆจากอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกแน่นอนงานมันไม่คืบหน้าตามที่เราคาดหวังไว้หรือว่าตามที่ทีมคาดหวังไว้นะคะ Project delay เพราะว่าเจอปัญหาในการดำเนินงานระหว่างกันนี่แหละนะคะ ตัว strategy ที่เราต้องไปเราก็ต้องทำนะคะ ส่วนงานหน้างานหรือว่าการดำเนินงานเป็นปกติทั่วไปก็ยังต้องทำนะคะ ซึ่งวิธีสังเกตว่าทีมเนี่ยมีปัญหาเรื่องการทำงานที่แบบไม่สอดคล้องกันเบื้องต้นมีอะไรบ้าง อันนี้นะคะ ดีมากๆแล้วก็ลองเช็คสุขภาพของโปรเจกต์ทีมของเราดูนะคะว่ามีอาการแบบนี้หรือเปล่า เพราะว่าถ้ามีอาการแบบนี้แปลว่ามันน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างในทีมแล้วนะคะ แล้วก็น่าจะเอาวิธีนี้ไปลองปรับใช้ดูนะคะเอาล่ะวิธีที่สังเกตก็คือไม่ชัดเจนว่าต้องทำอะไร เหมือนแบบทีมก็แบบฉันต้องทำอะไรนะจริงๆแล้วนะคะ ซึ่งอันเนี้ยล่าสุดเอ็มก็เพิ่งประสบปัญหานะคะ นี้กับทีมเหมือนกันเราคิดว่า เราเข้าใจแบบนี้คนอื่นก็เข้าใจเหมือนกัน แล้วเขาน่าจะต้องทำในสิ่งที่ทีมคาดหวังนะคะ ปรากฏว่าไม่ใช่แฮะนะคะ เขายังไม่ชัดเจนนะคะ ทีม member ของเอ็มยังไม่ชัดเจนว่า เขาต้องทำอะไรต่อไปบ้างนะคะ ซึ่งถือว่าเนี่ยมันไม่มี common ground ในทีมกันนะคะ เวลาอันมีค่าของเรานะคะ หมดไปกับการประชุมที่ไม่รู้จบนะคะ อันนี้น่าจะโดนใจใครหลายๆคนเลย ก็คือประชุมไปเรื่อยๆ agenda ก็มีแหละ แต่ก็ออกน้ำออกทะเลไปนะคะ โดยที่แบบประชุม พอมีปัญหาก็เรียกประชุมนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีความชัดเจนว่าใครต้องทำอะไรตอนไหนและวัตถุประสงค์ร่วมคืออะไรนะคะ งานช้ากว่ากำหนด หรือช้ากว่ากำหนดมากๆนะคะ อันนี้ก็เริ่มคิดว่าสุขภาพของทีมอ่ะมันอาจจะเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะนะคะ เราอาจจะต้องไปลองฉายไฟฉายดูซิว่าปัญหานั้นเกิดอะไรขึ้นนะคะ Project Priority เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะ อันนี้ก็แบบโอ้จริงด้วยแฮะนะคะ เปลี่ยนตลอดเวลา Project ทับซ้อนกัน ซ้ำซ้อนกันนะคะ แสดงว่ามันเริ่มมีปัญหาแล้วล่ะว่าในการจ่ายงานของเราเนี่ยมันไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ทีม member เนี่ยนะคะทำงานแบบไซโลคือต่างคนต่างทำงาน ไม่ได้ดูว่าเพื่อนข้างๆกำลังทำอะไรอยู่นะคะ หรือเขาไม่รู้ว่าเพื่อนข้างๆทำอะไรอยู่ สนใจแต่งานที่ตัวเองทำเท่านั้นนะคะ มีงานเยอะมากที่ต้องทำ แต่ว่าผลที่ออกมาแย่แล้วก็ Impact น้อยนะคะ อันเนี้ยทั้งหมดนี้นะคะ ถือว่าทีมเราอ่ะน่าจะมีปัญหาละนะคะ อันนี้ลองไปตรวจสุขภาพกันดูนะคะ ว่า ทีมของฉันกำลังมีปัญหานี้กันอยู่หรือเปล่านะคะ แต่เพนที่สำคัญที่สุดนะคะ ที่ ทำแล้วมันทำให้ส่งผลต่อจิตใจก็คือเราทำมากนะคะ ลงแรงไปมาก put effort ไปมากกับโปรเจกต์นี้ หรือว่างานที่ได้รับมอบหมายนี้นะคะ แต่ผลน่ะมันไม่ได้ตามที่เราคาดหวัง ซึ่งทำให้ใครๆนะคะ เจ้านายเอง team member เองก็ไม่ happy นะคะ กับผลงานของทีม มันทำให้พลังงานหรือว่า resource ต่างๆของทีมอ่ะมันหดหายไป เพราะว่าผลของการแบ่งงานหรือเปล่า หรือว่าผลของการที่เราไม่ได้สื่อสารระหว่างกันนะคะ มันก็เลยทำให้การทำงานร่วมกันอ่ะมันไม่มีประสิทธิภาพนะคะ ทีนี้ก็กลับมาที่คำถามว่าแล้วทีม alignment คืออะไรล่ะนะคะ เขาบอกว่าทีม alignment อ่ะมันคือกระบวนการที่ทำให้ทีม member เนี่ยทำงานได้สอดประสานกัน หรือสอดคล้องกันหรือว่าไปในทางเดียวกัน หรือว่าการ harmonize นะคะ ให้สอดคล้องกันแบบเหมือนเรากำลัง conduct ตัวออเคสตราอยู่ ทีเนี้ยมนุษย์อย่างเราๆเนี่ยการที่จะทำให้งานของเรามันสอดประสานกันได้ หรือว่าไปในทิศทางเดียวกันอ่ะมันเกิดขึ้นจากการสื่อสารค่ะ aligning เท่ากับ communicating นะคะ คือการที่จะสอดคล้องสอดประสานกันได้ ต้องมาจากการสื่อสารระหว่างกันนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าอ่ะ sequence ของ team alignment เนี่ยมันก็เริ่มจากการที่มี successful conversation นะคะ ก็คือการพูดคุยกันนี่แหละนะคะ ว่าเราคาดหวังอะไรนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดข้อตกลงที่มันสัมพันธ์กันนะคะ มันอาจจะต้องกลับมาที่ว่าทีมต้องมาคุยกันว่าเราอยากให้บรรยากาศการทำงานของเราเป็นยังไง กฎกติกามารยาทในการทำงานเป็นยังไง และเราอยากให้ทีมของเราเนี่ยมันออกมาแล้วทำงานแบบไหน รู้สึกแบบไหนนะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันออกแบบได้แล้วมันเกิดจากการพูดคุยกันในทีมว่าเราอยากทำงานแบบนี้เพราะมันสบายใจ แล้วมันก็สื่อสารกันรู้เรื่องนะคะ อันเนี้ยก็แล้วแต่ในแต่ละทีมว่าจะคุยกัน แล้วก็ทำเป็นข้อตกลงนะคะ ซึ่งพอมีข้อตกลงหรือว่า common ground ที่มันสัมพันธ์กันแล้วเนี่ยนะคะ การประสานงานระหว่างกันเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพดีขึ้น แล้วมันก็จะทำให้เกิด successful นะคะ teamwork ขึ้น มันเกิดขึ้นจากการเริ่มคุยกันในเรื่องเล็กๆ แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยทีมเราต้องการอะไรนะคะ ซึ่งการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพก็หมายถึงว่าการที่เราสร้างนะคะ แล้วก็ maintain common ground หรือว่าความเข้าใจที่ตรงกันข้อตกลงร่วมกันเนี่ยในทีม นั่นก็คือทุกคนรู้ว่าคนอื่นก็รู้นะคะ เหมือนเอมรู้นะคะ พี่ข้างๆของเอมก็รู้และเข้าใจเหมือนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของ common ground เนี่ยประกอบด้วย 3 อย่างด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือ common knowledge นะคะ ก็คือมีความรู้ความเข้าใจเหมือนเหมือนกัน อันที่ 2 ก็คือมี mutual understanding ก็คือความเข้าใจที่สอดคล้องกันนะคะ มีความเข้าใจร่วมกัน 3 ก็คือ share understanding ก็คือมาเหมือนแชร์ว่าเราเข้าใจแบบนี้และทีมเข้าใจเหมือนที่เราเข้าใจหรือเปล่านะคะ ใครที่ทำงานโปรเจกต์ที่มีความหลากหลายของคนในโปรเจกต์หรือว่าค่อนข้างจะเป็น cross functional เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีม IT นะคะ ทีม marketing ทีมขายหรืออะไรต่างๆเนี่ย หลายๆคนก็มักจะมีความรู้ที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องใช้ภาษาเดียวกันในการคุย แล้วก็ทำให้เข้าใจร่วมกัน แล้วก็แชร์ว่าเอ้ยฉันเข้าใจแบบนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็น จากประสบการณ์การทำงานของเอมอะเอมรู้สึกว่าอันนี้บางทีเราคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่เข้าใจในสิ่งที่เราพูด เราก็จะเกิดความหงุดหงิดว่าฉันบอกเธอตั้งหลายรอบแล้วนะคะ แต่ก็มีหลายครั้งเหมือนกันที่เราบอกหลายรอบแล้ว แต่เขาไม่ได้เข้าใจตรงกันกับเรา แต่มันก็ดีที่น้องในทีมหรือว่า team member ของเอมเนี่ยนะคะ เขาก็จะถามว่าช่วยอธิบายหน่อยคือผมเข้าใจแบบนี้พี่เอมลองอธิบายซิว่าอันเนี้ยมันผมเข้าใจตรงกันกับพี่เอ็มหรือเปล่านะคะ มันก็จะเริ่มการสื่อสารกันมากขึ้น ซึ่งยิ่งเราสื่อสารกันมากขึ้น มันก็จะเข้าใจกันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และอะไรที่เราไม่เข้าใจก็สอบถามเพื่อที่ว่าทีมเราอ่ะจะได้แบ่งปันกันว่าความเข้าใจเนี้ยมันยังไม่ตรงกันนะ มันต้องเข้าใจแบบไหน หรือว่าให้ information อะไรกับทีมนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ทีมอ่ะทำงานได้ดีขึ้นมากๆ แค่เริ่มคุยกันเท่านั้นเองนะคะซึ่ง key ของคอนเซปต์เนี้ยนะคะของ common ground นี่ก็คือ all know something นะคะ also know that all the others know นะคะ ทุกคนรู้ เรารู้ และเรารู้ว่าทุกคนรู้นะคะ A know X B know X A และ B ก็ know ว่า they both know X นะคะ ตัวอย่างก็คือเขาบอกว่าอ่ะตัวอย่างเลยเขาบอกว่าเนี่ยเอมรู้ว่าบ๊อบเนี่ยตกลงที่จะแก้ bug นะคะในระบบก่อนเที่ยง และบ๊อบอ่ะก็รู้ว่าเอมรู้นะคะ นี่คือ common ground ระหว่างเอมกับบ๊อบแล้วว่าเธอ commit กับฉันว่าเธอจะแก้ bug ให้ฉันภายในเที่ยงนะคะ ทั้งเอมและบ๊อบก็รู้ อันนี้ถือว่าเป็น common ground ร่วมกัน แต่ถ้าบ๊อบเกิดรู้ แต่เอมไม่รู้ มันก็จะไม่ใช่ common ground ละ มันจะเป็น private information ของบ๊อบคนเดียว เห็นไหมคะ เริ่มลองคิดย้อนกลับไปว่า เราทำงานแบบนี้หรือเปล่า บางอย่างเราคิดว่าคนอื่นรู้ แต่คนอื่นเขาไม่ได้รู้ แล้วมันทำให้เราหงุดหงิดว่า เอ้ยทำไมไม่รู้วะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้แหละ ลองสำรวจตัวเองแล้วก็ลองสำรวจ team member ดูว่า มันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นในทีมของเราหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นโอกาสที่จะได้ย้อนดูงานของตัวเองเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าคอนเซปต์ของ Common Ground เนี่ยนะ เป็นตัวขับเคลื่อนความสำเร็จของทีมนะคะ เมื่อทีมแบบแชร์ common ground เดียวกันมากพอเนี่ย มันจะทำให้คนอื่นในทีมเนี่ยนะคะ เข้าใจแล้วก็คาดการณ์ action ของคนในทีมได้นะคะว่าอ่ะถ้าสมมติเขาแก้ bug ให้เอมได้ภายในเที่ยงละนะคะ แล้วบ๊อบบอกว่าอ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว หรือว่าบ๊อบ commit แล้วว่าจะแก้ bug ให้เอมเนี่ยภายในเที่ยง แปลว่าเอมจะรู้แล้วว่าตัวเองอ่ะจะต้องไปทำอะไรต่อจากนี้ เราสามารถทำอะไรต่อจากนี้ได้บ้างนะคะ มันเหมือนทำให้ รู้เขารู้เรา แล้วก็จะได้มา manage งานของตัวเองได้นะคะ มันจะเริ่มเกิดการ cross function ในทีมละ มันจะไม่เป็นไซโลแล้วว่าบ๊อบรู้ของบ๊อบคนเดียวนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน ทีเนี้ยเขาก็บอกว่ามันมี tools นะสำหรับ high performance team นะคะ อันนี้เขาก็คุณสเตฟานโนก็เป็นคนคิดค้นมานะคะ นั่นก็คือ Team Alignment Map หรือว่า TAM นั่นเองนะคะ มันเป็นเครื่องมือที่ออกแบบมาเพื่อทำให้ mission ของทีมเนี่ยนะคะ มันสอดคล้องกัน เป้าหมายของทีมสำเร็จแล้วก็ลดความเสี่ยงนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับการที่เป็นเป้าหมายสั้นๆ ว่าเราอยากจะทำอะไรนะคะ แล้วก็อาจจะแตกงานออกมาเป็นโปรเจกต์ย่อยๆ จากโปรเจกต์ใหญ่ว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะคะ และอีก tools หนึ่งที่เอามาประกอบกันนะคะ นั่นก็คือ Team Contract นะคะ ซึ่ง Team Contract เนี้ยมันคือการคล้ายๆกับว่าเรามาสร้างพฤติกรรมของทีมนะคะ แล้วก็มี ground rules กันนะคะ ที่ตรงกันในทีมว่าอ่ะนี่คือกฎกติกาที่เราต้องการ หรือว่าพฤติกรรมที่ทีมต้องการนะคะ แล้วก็เราอยากจะทำงานร่วมกันออกมาในรูปแบบไหนบ้างนะคะ ทุกคนก็อาจจะ throw ไอเดียกันมาว่าเราอยากให้บรรยากาศการทำงานมันเป็นแบบนี้ เราอยากให้ทุกคนแชร์กัน เราอยากจะใช้เครื่องมือในการที่จะคุยกันนะคะ หรือว่าตกลงร่วมกันว่าอ่ะทุกๆวันศุกร์เราจะมาคุยกันในเรื่องนี้ เปิดใจกันเรื่องนี้หรืออะไรก็ตามนะคะ ซึ่งมันจะทำให้บรรยากาศของทีมอ่ะมันดีขึ้น แล้วก็ทีมก็ได้สื่อสารกันมากขึ้นว่าทีมต้องการอะไรนะคะ เพราะบางทีเนี่ยเขาก็โยนเรานะคะ ทุกคนมาอยู่ในโปรเจกต์เดียวกัน ซึ่งบางทีเราไม่มีโอกาสที่จะได้คุยกันเลยว่าเรา comfortable ที่จะทำงานแบบไหนนะคะ อันเนี้ย team leader หรือว่า team member เนี่ยอาจจะลองชวนคุยกันดูนะคะ ซึ่งมันก็จะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันมีความสุขมากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ทีนี้กลับไปที่ตัว TAM หรือว่า Team Alignment Map นะคะ ซึ่งจริงๆมันก็คล้ายๆ Canvas เหมือนกันนะคะเขาเอ็มคิดว่ามันดีมากๆ แล้วก็น่าจะสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้นะคะ เพราะเอ็มก็ไปดาวน์โหลดมาจาก Strategyzer เหมือนกันนะคะ มันก็จะมีอยู่ 4 ช่องด้วยกัน ซึ่งเอ็มคิดว่าถ้าเอามาลองปรับใช้กับทีมแล้วจริงๆเนี่ย มันจะทำให้เห็นภาพชัดว่าทีมกำลังทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็คิดได้ครบด้านมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างอันแรกเนี่ยมันคือ Joint Objective นะคะ มันก็คือว่าเราตั้งใจที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใดร่วมกันนะคะ มันอาจจะไม่ใช่โอ้โห เป็น goal ที่ยิ่งใหญ่ แต่ว่าใน week นี้หรือเดือนนี้เนี่ยเราต้องการจะประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ร่วมกันนะคะ และ step ที่ 2 ก็คือ joint commitment นะคะ joint commitment ก็คือใครทำอะไรนะคะ ใครทำอะไรและกับใครด้วยนะคะ สมมติว่าเอมนะคะ ต้องทำเรื่องนี้กับบ๊อบนะคะ ก็คือว่าเมื่อบ๊อบแก้ bug ในระบบก่อนเที่ยงแล้วเนี่ย เอมจะไปทำอะไรต่อกับใครนะคะ อันนี้มันก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า เฮ้ย role and responsibility ของแต่ละคน ในเรื่องนี้เนี่ยเขาต้องทำอะไรนะคะ เพราะว่าเนี่ยล่าสุดที่เอ็มทำโปรเจกต์เนี่ยนะคะ ก็จะมีน้องที่เป็น team member เนี่ยเขาก็จะแบบ เอ้ย เรื่องนี้เราทำหรือยังนะ หรือใครเป็นคนเป็น person in charge ในเรื่องนี้ ซึ่งมันทำให้การทำงานของเรามันวกกลับไปกลับมานะคะ ซึ่งทีมมันก็ไม่ก้าวหน้าไปข้างหน้านะคะ ทีนี้เราก็กลับมาคิดว่ามันเกิดขึ้นจากการสื่อสารของเราหรือเปล่าที่เราไม่ได้ระบุว่าเรื่องเนี้ยใครต้องเป็นคนทำและทำกับใครนะคะ ซึ่งพอเขียนออกมาความชัดเจนของการทำงานมันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เห็นภาพเดียวกัน อันต่อมานะคะก็คือ joint resource นะคะ เราต้องการ resource อะไรบ้าง เพื่อจะทำเรื่องนี้นะคะ เราต้องการ tools อะไร เราต้องการให้เจ้านาย หรือว่า team leader ของเรา support อะไรนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ก็มีการประเมิน risk นะคะ ก็คือ joint risk ของเรื่องนี้ อะไรที่จะทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จบ้าง อันนี้ก็น่าสนใจนะคะว่ามันมีเรื่องไหนที่แบบเป็น concern ในเรื่องนี้ ซึ่งพอมี concern แล้วเราก็จะไปแก้ไขมันได้อย่างทันท่วงทีโดยที่ไม่ต้องรอให้ความเสี่ยงเนี้ยมันเป็นก้อนโปรเจกต์ใหญ่ๆไปซะแล้วนะคะ แต่อันนี้ยังเป็นโปรเจกต์ย่อยๆ ที่เรากำลังเดินต่อ แล้วเราก็แก้ไปทีละขั้นตอน ซึ่งมันจะทำให้การทำงานของเราอะมันดีขึ้นมันไม่ต้องคอยกลับมาแก้ปัญหา เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าปัญหาเนี้ยถ้าแก้มันก็จะหมดไปในหัวข้อย่อยๆนี้ หรือว่าโปรเจกต์ย่อยๆนี้นะคะ ซึ่งถ้าคุณผู้ฟังคนไหนนะคะ สนใจนะคะ ก็ไปลองดาวน์โหลดมานะคะ Team Alignment Map นะคะ แล้วก็ Team Contract นะคะ แล้วก็เขากำลังจะออกนะคะ หนังสือชื่อ High Impact Tools for Team นะคะ อันนี้ก็รออุดหนุนนะคะ คุณสเตฟานโนได้นะคะ เอมก็รอดูว่าหนังสือจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ ก็หวังว่า EP นี้นะคะ จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ทำโปรเจกต์ทีมนะคะ สตาร์ทอัพ หรือว่าใครก็ตามที่กำลังต้องทำงานเป็นทีมนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดู ก็สำหรับ EP นี้นะคะ ก็จบแล้ว แล้วก็พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้สวัสดีค่ะ